โอเคครับผมในวันนี้นะครับผมทุกคนก็อยู่ผมพี่เดียนะครับผมทุกคนในวันนี้พี่เดียก็จะพาทุกคนนะครับผมมา วิ่งหนี ตัวซิกซิเว่นกันนะผมทุกคนโอเคไปกันต่อครับผมทุกคนโอเค ครับผมขอตัว ครับผมไปเลยไปเลยไปเลยโอเคโอเคไปไปไปโอเคโอ้โห มา มานี่ ไหน ข้างบนเหรอ ข้างบนใช่ไหม อือหือจักกันเหรอ จักเราเหรอเนี่ย จักเลยโอ้โหมาคนเดียววะเนี่ย โอเค นู่นนู่นนู่นข้างล่างนู่นไปข้างล่างไปข้างล่างเราไปข้างล่างเราเอา ไปข้างล่างนู่นไปข้างล่างนู่น ข้างล่างนู่นเร็ว ไปผ่านเถอะ โอ้โหจักรออีก โอเค เอา ไปไว้ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไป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  โอเคไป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  กระโดดกระโดดกระโดดไปกระโดดไปกระโดดไป โอเคโอเคโอเค ทุกคนอาจจะแสบตาเลยนะครับทุกคนนะผม ทุกคนอาจจะแสบตาเลยนะครับผมนะครับ โอเค ลงไปข้างล่างดิเฮ้ยลงไปข้างล่างดิ ลงไปข้างล่างดิเฮ้ย เอา ลงไปข้างล่างดิเฮ้ยเพื่อน ไปลงไปข้างล่างเรา ไปไว้ โอเคโอเคไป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  ตามล่าผมคนเดียวเลยเดี๋ยวนี้โอ้โห ไปครับผมโอเคโอเค โอ้โหไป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  อ่ะอ่ะก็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 ไป ไม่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  โอเคโอเคโอเคห้ามมองหลังเลยครับห้ามมองหลังเลยครับ ห้ามมองหลังเลยครับโอเคโอเคกระโดดกระโดดกระโดด โอ้โหโคตรกลัวกูเลยครับผม โอเคโอเคโอเค ว้าว อยู่ข้างหลังตัวไหนวะเนี่ย อยู่ข้างหน้าตัวไหนวะเนาะ โอเค เฮ้ย เดี๋ยวจะเป็นซื้อใหม่ครับทุกคนคนไม่เยอะ มันจบไปไวครับผมเดี๋ยวเปลี่ยนเปลี่ยนใหม่กัน โอเค เอาตัวนี้แล้วครับผมมา เปลี่ยนเซิร์ฟมาเปลี่ยนเซิร์ฟใหม่เพราะว่าเซิร์ฟคนไม่เยอะครับผมโอเคไปครับผม โอเคโอเคโอเคไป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  ขึ้นตรงตรงขึ้นเฉยๆให้ได้ครับผมจะตบนะอย่าตบนะ โอเค อย่าตบนะครับผมอย่าตบนะครับ จีเอ็มทำไมขอมือมาทำไมวะ โอเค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 ไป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  เดี๋ยวบอกว่าไม่ขบวนอีก โอเค ไปครับผม ไปครับไปครับไปครับ โอเคโอเคโอเคมีกี่ตัววะเนี่ย มีกี่ตัวมีกี่ตัววะเนี่ยเร็วเร็วทุก ตก โอ้ยตก สูงเกินโอเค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  ค่อยๆไปค่อยๆไป อ่ะ อ่ะฮ่าฮ่าฮ่า โอเคโอเคโอเคไปครับผมไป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  อ่ะเร็วเพื่อนเร็วเพื่อนตามมาตามมาตามมาตัวกระโดดกระโดดเร็วกระโดดเร็ว โอ้โห ตรงนี้เราเล่นจุดปวดมือแล้วเพื่อน อ่า มาแล้วมาแล้ว โอเคโอเคโอเค ไปเราไป ไปเราไปเหรอ โอเคโอเคไปได้ไปได้ไปได้ไปเร็วไปเร็วเร็ว ตัดหลังมาตัดหลังมาเร็ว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  เอา ไปไหวแล้วไปเร็วเร็วไปเร็ววิ่ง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 เร็วเพื่อนวิ่งเร็วเพื่อนวิ่ง วิ่ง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  โอเคมีสามตัวเหรอ สามตัวมา กับคนที่แกล้งเลย เบื่อได้ไหมเนี่ย โอ้โหโหโยฮู โอเคโอเคไปครับผม อ่ะ โอเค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  จะหันหลังมา อ๋อ six seven โอ้ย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 อย่านะอย่านะอย่า อย่า อย่าอย่าอย่า อย่า อย่านะอย่านะอย่านะ ขอร้องละขอร้องละอย่าอย่า ตบผมเลย กูจะ มีคลิปลงปะเนี่ย อ่า คนตกกันเยอะว่ะทุกคนพี่ใหม่แล้วนะ ปวดตาแล้วตอนนี้ โอเค อืม ไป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  เอฟปินเอาขอเอามือตบออกได้ไหมครับเกมนี้ เอฟปินเป็นฝรั่ง โอ้ยมันจะตบทำไม โอ้ โอ้ไม่ไหวแล้วเอาหมูน้อยมา หมูมาหมูมาหมูมา โอเคโอเคโอเค ใครจอยไปอีกวะ โอ๊ะตบทำไมวะ มาตบมาเขาตบกลับเว้ย เอ้าเป็นไรไปแล้ว โอ้ชิบหายแล้ว โอเค ลงไปลงไปเร็วลงไปเพื่อนลงไปโอ้โอเคสวย สวย สวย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  ไปครับเข้าไปเข้าไปเข้าไป อ่า โอเคเพื่อนสวยเพื่อน อ่ะอ่ะ อย่าให้ลงมานะอย่าให้ลงมานะอย่าให้ลงมานะ โอเคโอเค อย่าให้ลงมานะครับเพื่อนโอเคเพื่อนไปเพื่อน เพื่อนเพื่อนเพื่อนน้อง ไปให้ใจเพื่อนเอาไข่มาปีนขึ้นมาอีกวะเนี่ยโอ้มันเจียโลกมาแล้วเนี่ย ไปเพื่อนไปเพื่อน เพื่อนจะทำไมเพื่อนไปเร็ว โอเคโอเคโอเค ไปครับผมไปครับ อืม อืม โอเค ผมว่าใครจะผมว่าจะชนะทุกคนว่าผมจะชนะไหม ผมว่าผมจะชนะไหม ผมจะชนะได้ครับผมไปครับ ไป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  โอ้โหโอ้โหตอนนี้ เดินชิวไปครับผมเดินชิวไปเลย เดินชิวไปเลยเดินชิวไปเลย โอเคโอ้ โอ้ไปนะ หยุด หยุดไปได้ หยุดไปได้หยุดไปได้ตอนนี้หยุดไปได้ มันมันไล่ไปข้างบนดีเหรอวะ ไล่มาทำไมวะเนี่ย โอเค ไปตาม โอ้โห โอ้ย โอ้ย อย่านะอย่าตบนะ อย่าตบ เออ โอ้ยไปไหวจะเว้ยตกอืม อืม ขอไปขาจะปัดเถอะ ไปครับ โอเคโอเคไปครับผมไปครับผม มีคนตบอ่ะทุกคนโอ้โห ชนะตัวไหนมาเนี้ย โอ้ six seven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  เออไปครับไปครับไปครับ โอเคโอเคโอเค โอเค อ่ะอ่ะอ่ะไปครับผมไปครับ อ่ะไปครับผมไปครับผม จ้าจ้าจ้า โอเคโอเคโอเค ไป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  อย่าเอามือมาตบนะอย่ามือมาตบขอร้องละขอร้องขอร้องอย่ามือมาตบนะ อย่าแกล้งกันเถอะ พี่จะผ่านแล้วครับผมพี่จะผ่านแล้วผมจะผ่านแล้ว ผมจะผ่านแล้วครับผมจะผ่านแล้วผมจะผ่านแล้ว ผมจะผ่านแล้วผมจะผ่านแล้ว โอเค ไอ้มันมาแล้วมันมาแล้วเห็นไหมนั่นนั่น มันจะตบทำไมวะ โอ้ โอเคโอเค ไปไปไปครับผมไปครับ เฮ้ย โอเคโอเคโอเค โอ้โห six seven เอ้ย อย่าตบนะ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 อย่าตบอย่าตบโอเคโอเคตบคนนั้นนะ โอเคค่อยๆไปค่อยๆไป ตามย่อง ไป โอ เคมา โอเคโอเคโอเค อืม โอเคครับผมนะครับผม อืม let's go ครับผม โอเค มันจะมีคนล่อใช่ไหมมีคนล่อลงไปใช่ไหม ไม่ล่อนะมันจะผ่านแล้ว โอเค <laughs> โอเค ไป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 เร็วเร็วเร็วโอ้ ไปแอบตัวนี้แล้วเอามันไปแอบตัวนี้ตัวนั้น โอ้โหมีสองตัวเลยเดี๋ยวนี้ โอ้โห สองตัวเลยเดี๋ยวมีสองตัวเลยเดี๋ยว มีสองตัวเลยเดี๋ยวมีสองตัวเลยเดี๋ยวไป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  ฮึบฮึบฮึบ ฮึบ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  ฮึบฮึบ ฮึบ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  โอเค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  ฮึบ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  เฮ้ยอย่าตกนะ จะชนะแล้วจะชนะแล้ว ไม่ไกลไม่ไกล ไปไม่ไกลครับผม จะชนะแล้วโอ้ยจะชนะแล้ว ชนะแล้วจะชนะแล้วจะชนะแล้วใช่ไหมจะชนะแล้วใช่ไหม โอเค เอาชิบหายแล้ว ไก่เยอะเยอะ โปรเฟสเซอร์ มีคนล่อให้ก็โอเคนะ ไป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  หญิงเสื้อชมพูเหลียงสีชมพูต้องไปเราต้องไปเราต้องไป ต้องผ่าน จะกินอย่าไป นะครับ โอลาเด โอเคโอเค ผ่านไว้ผ่านไว้ผ่านไว้ ต้องผ่านเราต้องผ่านเราต้องผ่าน โอเค โอเคโอเคโอเค โอ้ ยมาแล้ว มันมาแล้ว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 มันมา มาแล้ว มาแล้ว สองตัวเลยเดี๋ยวนี้ สามตัว Peace โอ้โห Peace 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 มาเร็ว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 เร็ว ตามมาเร็วตามมาเร็วตามมาเร็ว โอเค peace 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 โอเค ผ่านครับผมเราต้องผ่านครับผม อีไปอีไปไกลอีไปไกลอีไป อีไปไกลอีไม่ไกลอีไม่ไกล ไปไป โอเค Let's go let's go Let's go let's go thank you you thank you you ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณขอบคุณ thank thank you thank you โอเค โอเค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  ยูฮู ผ่านแล้วผ่านแล้วผ่านแล้ว อู้ โอเค โอเคครับผมทุกคนถ้าชอบวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมทุกคนนะครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับผมทุกคน